แม่ไปดู TikTok มา แม่เห็นคลิปที่มีคนอ่ะเอาตุ๊กตาแช่ตู้เย็น แล้วมันกลายเป็นตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวแม่จะลองทำดู
เชื่อได้เหรอครับแม่ปูเป้
เชื่อได้เราเห็นจะๆเลยโย
เราจะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโซเชียลไม่ได้หรอกนะ
ไม่เชื่อเราลองไง
เอออ่ะลองดู
ใส่ช่องแข็งเลย
ดูช่องไหนมาเนี่ย
เมลจังนอนเย็นๆกันนะเมลจัง
หัวติด
ช่วยด้วย หัวติดช่องนี้ละกันช่องนี้
<laughs>
เราเอาไอติมออกก่อนเพื่อเมลจังเราเห็นเขาแช่เขาเปิดออกมาอีกทีตัวเล็กนิดเดียวเลยตุ๊กตา
มันหด
โอ้มันโหด
พ่อก็เคยเห็นนะอะไรที่มันหดได้อะพวกแบบเสื้อผ้ากางเกงแล้วมันซักแล้วมันหดแต่ไม่เคยได้ยินนะเอาตุ๊กตานี้มาแช่ตู้เย็นแล้วมันหดได้
ปิดเลยนะ1 2 3เขาบอกว่าให้นับ1 ถึง 3
นับ1 ถึง 3แค่นั้น
แค่นั้นแหละหดเลย
หดเลยโอ้ my god
เอาแล้วนะ1 2 3เปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วแม่ปูเป้
ตัวแค่นี้เลย
เฮ้ยของจริงแล้วเนี่ย
ของจริงเล็กกว่าไอติมอีกอะ
เมื่อกี้ยังตัวใหญ่ๆอยู่เลย
เราบอกแล้วเราบอกแล้ว
โอ้ my god นี่แม่ปูเป้ไปดูช่องไหนมาเนี่ย
แต้ม Story Official TikTok ชื่อว่าแต้ม Story Official ไปดูเลย
ไม่อยากจะเชื่อมีมาทดลองอีกป่ะ
มี
ตัวเดียวนี้ไม่อยากจะเชื่อ
อีกแป๊บนึงนะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะเหลือตัวแค่นี้อ้าวแม่ปูเป้แล้วเหลือตัวแค่นี้แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ทำอะไรก็เล่นสิ
เล่นตัวแค่นี้แล้วตัวใหญ่อ่ะถ้าอยากจะให้ใหญ่อ่ะ เขาได้บอกว่าทำไง
เขาไม่ได้บอกเขาเอาเขาเราหดอย่างเดียว
อ๋อเวรกรรม
สงสัยว่าถ้าอยากให้ใหญ่ต้องเอาไดร์เป่าผมเป่าให้ร้อน ตอนนี้เย็นเลยหดต่อไปตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้เด็กผู้ชาย
ผู้ชายอยู่ตัดจังอยู่ตัดจัง
นี่ตะจัง หมูตะจังบ๊ายบายนะ
bye bye
เดี๋ยวย่อส่วนแล้วออกมาเจอกันนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาแล้วนะ1
ยังไง
2 3เปิดเลย
เฮ้ย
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 น่ารัก
ได้ โอ้ my god
น่ารักน่ารัก
นี่คงแบบว่าอยู่จนหนาวด้วยอ่ะผมเปลี่ยนสีเฮ้ยทำไมมันจับแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยอ่ะ
ผมเปลี่ยนสี ก็มือโยเย็นยกมือโยอุ่นพอมือโยอุ่นไปโดนอ่ะผมเปลี่ยนสีกลับ
เหรอ โอ้ my god
นี่เมื่อกี้ตัวนี้ก็เย็นนะเมื่อกี้ตรงนี้ผมเปลี่ยนสีเหมือนกัน
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเราแช่อีกจะเล็กกว่านี้อีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหายไปเลยนะเนี่ย
ไม่ตายแล้วเหลือตัวแค่นี้
สองตัวแล้วอันนี้ยังมั่นใจไม่ได้ป่ะแม่ปูเป้
ลองอีกตัว
ลองอีกตัว
ลองอีกตัวลองอีกตัว
โอ้ my god เอ๊ะแล้วเราจะเอาอะไรมาแช่ตู้เย็นให้มันเล็กได้อีกดีถ้าไม่ใช่ตุ๊กตา
เราไหม
แม่ปูเป้อยากลดหุ่นแม่ปูเป้เข้าไปในตู้เย็น
ต่อไปเป็นเนเน่แล้ว
นี่
สาวน้อยผมสั้นเอาเลยเนเน่
นี่จัง นี่เข้าไปนะเดี๋ยวออกมาเจอกันใหม่นะเฮ้ย
เอาแล้วนะ1 2 3เปิดเลย
เฮ้ย เนเน่จัง
น่ารัก
เหลือตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้เองน่ารักจังเลยใส่ชุดอะไรมา
<laughs> เป็นไปได้ยังไงอะ
น่ารักจังเลย
ตายมีอยู่3ตัวแล้วอะ
เย
เฮ้ย้แล้วงี้ถ้าเราอยากได้ตัวใหญ่กลับคืนมาทำไง
เราไปลองใช้ไดร์เป่าผมเป่ากันดีป่ะ
เออต้องใช้ไดร์เป่าผมนี้ใช่ไหมครับแม่ปูเป้
ลองดูลองดู
อ่ะนะเปิดไงอะเปิดไม่เป็นอีก
เลื่อนขึ้นสิ
เลื่อนขึ้น ผมมาสิ
อุ้ยไม่ใช่อันนี้สิตุ๊กตา
เอาเหรอเอาให้ไดร์เป่าผมตุ๊กตาอ๋อมันถึงจะโตใช่ไหม โอ้โหตุ๊กตาปิวอะโอ้ โหปิวตุ๊กตาปิว โอ้ โอ้ย ไม่เห็นจะโตเลยแม่ปูเป้ ฮะ
จะไปโตได้ไงเรา ลองนี่ตัวโตอยู่นี่
อ้าวโถแม่ปูเป้ โหมีทั้งตัวเล็กตัวโต
นี่แมวจังเขาออกใหม่เขาเป็นแมวจังจิ๋ว
อ๋อ
แล้วมีมากกว่านั้นอีกมานี่มานี่นี่มีแมวจังจิ๋วมีตั้งหลายตัว แล้วก็
โอ้มาเป็นชุด
ผมเปลี่ยนสีได้จริงๆเหมือนตัวใหญ่ มากกว่านั้นที่แม่กรี๊ดมากมีบ้านแมวจังจิ๋วด้วย
โอ้โห
คือบ้านเหลือหลังเล็กนิดเดียวหิ้วไปเที่ยวไปเล่นได้เลยร้านทำผมเมลจังจิ๋วน่ารักมากเลยอ่ะตุ๊กตาใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละไม่ได้เอาไปใส่ตู้เย็นแล้วหดได้จริงๆนะคะตอนนี้แม่เฉลยแล้วนะว่ามีเมลจังจิ๋วกับของเล่นเมลจังจิ๋วนะคะเดี๋ยวไปเปิดของเล่นแล้วเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวชวนเฌอแตมมาเล่นด้วย
สวัสดีค่ะ
เฌอแตมมาแล้วค่ะ
พี่จะดำเห็นนะคะว่าเขา
เมื่อกี้นี้แม่กับพ่อไปเล่นกันมา
อัปเกร
อัปเกรดอะไร
ดเมลจังนะคะแซมก็เห็นแล้วมันน่ารักมากแซมก็เลยซื้อมา
ไม่ใช่ แม่ตอนนี้แม่แกะมาแล้ว3คนเมลจัง3คนนะคะอ่ะ
นี่ตัวนี้ก็น่ารัก
น่ารักมากๆน้องแมวจังจิ๋วพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นพ็อกเก็ตแมวจังพกพาได้เอาไปไหนก็ได้นะแต่ละคนก็มีชื่อด้วยนะคนนี้คือแมวจังคนไหนคือเนเน่เนเน่
เน่นเน่นเน่นเน่
ถู กต้องคนนี้คือเนเน่จัง
คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คนนี้ยูตะไง
คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเป็นยูตะตอนตัวเล็กก็ผมยาวนิดนึงผมสีสวยมากเลยผมสีเปปเปอร์มินต์น่ะเรามาแกะเล่นกันเลยแล้วก็น้องคนนี้เฌอแตมชอบตัวไหนที่สุดคะ
ฉันชอบตัวนี้มากที่สุดค่ะเพราะว่าเขามีผิวสีน้ำตาลแค่ตัวเดียว
อ๋อเฌอแตมชอบคนนี้เดี๋ยวแม่แกะมาให้ดู
แล้วก็ ผมสีสวยแล้วก็สีฟ้าค่ะผมเขาสีฟ้าเหมือนกาแล็กซี่
วิน่ารักคนนี้เฌอแตมชอบที่สุดนะคะน้องคนนี้ผมสีฟ้าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีผมทุกคนด้วยนะคนนี้ชื่อว่าชิโรปุจังแต่ละคนที่มานะคะในกล่องอ่ะจะมีรองเท้ามาพร้อมหวีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะในชิโรปุหวีเป็นรูปอะไร
เป็นดาวค่ะอย่างที่ยังบอกเลยว่าเขาเป็นกาแล็กซี่
หวีเป็นดาวแล้วข้างล่างเขาจะเป็นฟองน้ำหุ้มอยู่นะคะที่เราจะต้องจุ่มน้ำเพื่อมาทำให้ผมเขาเปลี่ยนสีคนนี้ก็น่ารักมากเลยน้องทารูโตะจังนะคะ
นี่แม่คะ
ผมหนาๆสีชมพูเอ้ยสีส้มสวยๆอ่ะ
ตัวนี้ สีชมพู
สีส้ม
คือตัวนี้เหมือนแบบว่าเอาตัวละครของชะตามในโทก้าเวิลด์ซึ่งโทก้าเวิลด์ชะตามค่ะจะใส่เสื้อประมาณนี้เลย
อ๋อเหรอ
แบบเป็นแบบ
เหมือนตัวในโทก้าเวิลด์เลยเหรอเอาไปเล่นสิผมหนานุ่มมากคนนี้ผมนุ่มมากทารุโตะนะอุ้ย
ใช่ค่ะแบบ วันนี้หิวก็ผมเนอะ
อุ้ย คนนี้ไม่ใช่ยูตะคุงคนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งมีชื่อว่ารามูเนะคุง
รู้ไหมคะว่าตุ๊กตาตัวโปรดของฉันพูดว่าอะไรอยู่
พูดว่าอะไรคะ
พูดว่าง่วงนอนแล้วค่ะ
ง่วงแล้วเหรอเพิ่งจะเปิดเองอันนี้คือแคตตาล็อกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกกล่องก็คือจะมีอันนี้อันนี้ก็คือร้านเสริมสวยนะคะน่ารักมากเลยดูสิจะเต็ม เสียงสองจ้าเอ๋เปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวฉันมาเสริมสวยตัวเองหน่อยดีกว่า
น่าเล่นมากเลยอะแปรงที่เขาให้มาตรงนี้มันไม่ได้เป็นแปรงนะเป็นฟองน้ำรูปหัวใจนะคะที่เดี๋ยวเราจะจุ่มน้ำแล้วก็ปั๊มปั๊มเป็นรูปหัวใจได้แน่ๆเลยส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นฟองน้ำเหมือนกันแล้วก็มีถังใส่น้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ในนี้เอาน้องตุ๊กตาอยู่ในนี้ นี่ไงพกพาอย่างนี้ เห็นหน้าตุ๊กตาอยู่ในนี้ชะตามก็เลือกว่าใช้ตัวไหนอยู่ที่นี่อันนี้จะได้หิ้วไปเล่นได้ไปไหนก็ไปเล่นได้ด้วย
แต่เราก็สามารถเล่นตัวอื่นได้แล้วก็สลับตัวกันไปใส่ในนี้สลับกันไปอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะสิ่งที่เขาให้มานะคะก็ใส่ได้ลงล็อกทุกอย่างเลยก็มีแปรงมีหวีแบบนี้แล้วก็มีที่คาดผมใส่ตรงนี้เดี๋ยวแม่แกะบ้านด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมาเล่นกัน
แม่ซื้อมาจากไหนคะน่ารักจังเลย
แม่ซื้อมาจากร้าน 3 Years Up นะคะเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดร้านไว้ใต้วิดีโอนี้นะคือแมวจังทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะก็มาจากร้านนี้หมดเลยนะ 3 Years Up มี IG ด้วยเดี๋ยวแม่ให้ IG ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีเลยเราครึ่งวิดีโอแล้วแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วด้วยนะข้างในมีที่ติดสติกเกอร์เต็มเลยแล้วในบ้านตุ๊กตาเขามีอันนี้มาให้ด้วยแม่ชอบมากเสื่อสำหรับปูเล่นนะคะซึ่งในเสื่อนี้ก็คือพื้นที่บ้านเลยนะคะมีชิงช้าห้องอาบน้ำห้องนอนห้องครัวห้องนั้นห้องนี้นะคะเราก็ปูลงไปเลยทีนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ
ถ้าเกิดเราสแตมป์มันเป็นรูปหัวใจสแตมป์ไป
เขาบอกว่ามันจะเป็นรูปหัวใจนะท่าดาเปิดออกมาแล้วเปิดออกมาบ้านอย่างนี้เลยจ้าอ่างอาบน้ำนะคะฝักบัวนี่บ้านเขาข้างล่างก็จะเป็นห้องครัวห้องรับแขกที่นั่งกินข้าวนะแล้วก็ข้างบนเป็นห้องนอน
เขาง่วงแล้วค่ะ
แล้วเราก็จะมีบันไดเดี๋ยวต้องขึ้นบันได ซึ่งบันไดอันเนี้ยเราวางอย่างนี้ให้เขาขึ้นบันไดนะแต่เวลาลงอะเฌอแตมสามารถเปลี่ยนเป็นไม้ลื่นได้
ว้าว
ว้าว แม่เห็นไม้ลื่นเขาลงฝั่งนี้ก็ได้ลื่นจากห้องนอนลงสวนเลย
ก็มีใครอยู่บ้านไหม
อุ๊ยใครมากาแล็กซี่เดี๋ยวเมลจังลงไปดูก่อนนะ ตุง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 สวัสดีจ้าส้มจัง ชื่อส้มจัง
นี่ฉันอยากอาบน้ำฉันขออาบน้ำหน่อยได้ไหมฉันมาที่นี่เพื่ออาบน้ำเลยนะ
ได้เลยจ้าตัวเล็กนี่นะคะเขาใช้น้ำเย็นในการเปลี่ยนสีผมนะซึ่งตัวใหญ่อะจะใช้น้ำอุ่นค่ะ
นี่นะคะอันนี้เขาบอกว่าถ้าจิ้มลงไปมันจะกลายเป็นใจ
รูปหัวใจชะแตมเอาฟองน้ำที่เป็นรูปหัวใจอันนี้มากับเซตนี้นะคะ ห้องแต่งตัว
What?
คนนี้เขาเปลี่ยนผมเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวแม่ทำแมวจังให้ดู
แต่ว่าดูเหมือนคนนี้ตื่นมาแล้วเพราะของเล่นใหม่นะ
นี่ผมเป็นสีชมพูเข้มเลย
คนนี้ผมเป็นสีอะไรได้เวลาลองแล้ว
ทำจุดๆสิ
ว้าว
สีอะไรโอ้สวยสวยกาแล็กซี่เป็นสีชมพู
กันละ แม่เห็นเป็นสีชมพู
<laughs> สีชมพูม่วง <laughs> สีม่วงเลยเฌอแตมจิ้มไปเยอะๆเลยนี่สีสวย
ตามอยากได้เสื้อของ
เฌอแตมสวยไหม
สวย
เอาสองข้างเลยเนาะคนนี้สีสวยสนุกจังเนเน่นะคะเป็นสีเนี้ยออกส้มๆได้
แต่จะ
<laughs> ใจเย็นๆว้า เฮ้ยจริงๆคนนี้เขาสวยนะส้มน้ำตาลนะคะที่เขาฮิตกันอะกรอบด้านหน้าสีอ่อนๆแล้วด้านหลังสีเข้มๆอ่ะส่วนอันเนี้ยเขาให้ใส่น้ำตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนะคะคืออ่ะกวางน้ำพยายามกวางน้ำกับวันนี้ที่ไม่รู้
ใช่ใช่มีอันนั้นเนี่ยจะตามใช้ฝักบัวเลยตักน้ำขึ้นมาฟุ๊บ นี่ไง ตักแล้วก็ให้น้ำลดลงไปอย่างนี้ฟุ๊บ นั่นแน่ชุดเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วแน่ๆเฌอแตมจับน้องกาแล็กซี่มานอนทำผมแล้วเดี๋ยวแม่จะลองเอาเมลจังนะคะนั่งที่ห้องแต่งตัวของเรานะแล้วก็จะนอนเอนลงไปใส่น้ำเย็นเมลจังนอนเลยนอนแช่น้ำแล้วนะคะเมลจังก็ลุกขึ้นมาว้าวอู้สวยไหม
สวยค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
ฉันชอบตัวเล็กๆมากเลยอะค่ะเพราะว่ามันเล่นง่ายอะ
ใช่ใช่แล้วมันพกได้ใช่ไหม
โอ้ยฉันชอบแบบนี้
จ้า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 แม่ใช้พู่กันที่อยู่ปลายแปรงนะคะมาระบายสีผมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราสองคนจะไปเล่นกันต่อนะคะอุ้ยยังไม่ได้ให้ดูเลยอ่ะแม่ติดสติกเกอร์ที่บ้านน่ารักมากเลยติดหลายจุดเต็มไปหมดนะคะตกแต่งบ้านให้เป็นโซนแบบโซนรับแขกโซนกินข้าวถ้าใครสนใจ Pocket เมลจังน้องเมลจังตัวจิ๋วๆนะคะก็ไปดูได้ที่ร้าน 3 Years Up นะมีขายทั้งที่ Shopee Lazada แล้วก็ที่ Line แอดด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดทั้งหมดนะไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ